ค่ะสวัสดีค่ะ อยู่กับเจ้ยจำปาดงนะคะ วันนี้เรา มาเข้าสวนกล้วยอีกแล้วนะคะ เข้าสวนเข้าสวนกล้วย กล้วยหน่องามงาม มะละกอมะละกอ อ่า วันนี้พาแต่ เอฟ ซี ไปเบิ่งมะละกองามงามเนาะ ทั้งกล้วยทั้งมะละกอ สวนกล้วยงามคักสวนนี่ มะละกอกับหม้อเนาะดินแดงเนี่ยโอ้ย สองสามต้นก็กินบ่เบิดหลายแท้ อ่ะมาเบิง มาหาอยู่หากินอีกก่อน หาคุยหาขุดจีรอ อีกสักก่อน อยู่ในโฮมนี่แหละเด้อ ไปหาอยู่หากินสักก่อน หาขุดจีรออีกเด้อมื้อนี้ หลังจากที่ไปสวนยางมาก็มาหากินอีกแล้วหาขุดจีรอนี่ทักยากันยุง ทักยากันยุงยายุงกัด ขุดจีรอก่อนเด้อ หากินตามนี่ละ แถวบ้านเฮานี่ละ ไปฮื้อฮื้อฮื้อ ฟ้าดินคือแข็งแท้ คือขุยจิรอ หลายขุยแท้ บ่ขุยหัวเฮาบ่ หูนั่นก็แม่นหูนี่ก็แม่นบ่ หาที่รอไปปนก่อน หากินตามบ้านนี่ละ ไปใส่ปุ๋ยมาแล้วมาหาขุดที่รอ ฟ้าขึ้นรถ เลิกแท้ สิได้กินอยู่บ่คือเลิก เลิกคักเลิกแน่แท้ หึ เลิกแท้ละ เลิกบัดนี้สิตัวแม่ ตัวแม่คักๆแล้วเลิกบัดนี้ ว้าย ไม่เลิกคักแท้ แม่นธรรมดา ขุดจิหล่อก็ได้ เลิกคัก ไป เลิกอีหลีตัวนี่ ยังบ่ได้อยู่ อืม หัวเจ็กอยู่บ่ ได้กินอยู่บ่ซ่าน อุ้ย ยังไปเต็กอยู่ ตัวแม่คักๆ เลิกคักแน่ อืม อุ้ย นำบ่ทันแล้ว กิโลคือมาลึกแท้ๆ มันสิได้กินบ่ ทำไมมาแย่มึงดู มันสิลึกปานใด อู้มันบ่แม่นแนวล่ะ บ่ขุดมันดอก เลิกโพดเลิกแน่ โพดโพหลายเนาะ ไปแล้ว ไปแล้วหู ว้า เมื่อยละ เบิ่งหูนี่ก่อน มันเลิกโพดอันน่ะ นำไปบ่เป็นแล้วเนาะ ดินแกน หูจิหล่อมันก็บ่เลิกปานใดเลยได้แล้ว ได้แล้วได้แล้ว ผมไว้ก่อนโอ้ย หาจิโร่ก็บ่แม่นธรรมดา หาอีกสักก่อน ไปขุดฟังทางพูนเนาะ เครือกล้วยเครือกล้วย ขุดอีกสักก่อนขุดอีกสักก่อน โอ้ยขุดอยู่นี่ดีกว่า ขุดอยู่นี่ดีกว่าดอก หาขุยจิรอ หาอยู่นี่แหละได้แล้ว ขุยจิรอมันสิเป็นขุย แบบนี้เด้อนี่ มันสิเป็นขุยแบบนี้เป็นมอมออยู่นี่จังสี่ละ เราก็ขุดละบัดนี้ ไปขุดขุดขุด สิได้กินอยู่ดอก ขุดได้หลายตัวแล้วล่ะ ปลาแม่ มันขุยจิรอมันก็บ่เลิก ได้แล้ว ตัวผู้ทางเบิด แม่นเห็นขุยมันมันบ่เลิกปานใดดอก ขุดตามสวนกล้วยสวนบักฮุงนี่ล่ะ มีแต่ป่ากล้วยป่าบักฮุงทั้งเบิดเฮาหาอยู่หากิน โอ้ยต้นกล้วยต้นบักฮุง เต็มต้น มาขุดจิรอมาขุดจิรอนี่ พ่อปนแล้วล่ะ งานตัวบักใหญ่เนาะ ได้จักตัวแล้วเนาะ พอได้อยู่ได้กินแล้วล่ะ เป็นเศร้าตัวแล้ว นี่แหละคือจิรอบ้านเฮา โอ้ ตัวแม่หลายตัวอยู่มื้อนี้ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะได้อาหารกินแลงแล้วนี่ ค่ะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะไปขุดจิรอต่อก่อนเด้อสวัสดีค่ะ